โอ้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 โอยู่ปาน่ะอจับออกได้ทุกคนเห็นม่นี่ทำจับออกได้นี่ทุกคนนี่นี่งวงวันนี้ปานคำปานคำเบอสามหนึ่งสองสามอันนี้ปานออด โอ้โหนี่ป้อนไข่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 กาบตะไคร้สบายดีและสวัสดีทุกท่าน ยินดีตอนทับทัวซองประทับมนาเขากลุคนเลยสบายดียามเศร้าทุกคนตอนนี้ก็ได้มาไ้มานาเขาก่ามาสวนว่ามนีชิมาเห็ดห,งหางเฟืองพอหางเฟืองเนี่ยมันน้อยพดไปดิโตมาเติมเล็กน้อยไปดิขนขอเฟืองคนมาไวหว้งัวควายกินยาฝนทุกคนเยลยพรายาฝนนี่งัวเฟืองก็พอกินกับมันต่อมานีเจ๊งน้อยหนึ่งต่อมาเนยประมาณหมองสามเมตรนี่แหละต่อมาเนย มันสามเมตรพอได้ขนเฟืองมาใส่สำนีบพอสำนีนะงัวใส่ง้วนเจ็บไปโตแล้วมันกลินที่ว่าเขายามเขาดำให้ดำนาแล้วจะได้ขังขังงัวไวน้นี่มันกินเฟืองนี่พอาเดินก็เดินน้ำหอมเดินบกข่วงกับมันนี่เดินหอมก็เลยเห็ดตืมจังหน่อยแก่เสามาแต่ดงสองเสา ใส่สองเสาจะพอดีแล้วไว้ใส่หลายแล้วโอเค one oh, but i ended เชยลงได้โอ้ยพอเจอมันไหลตึมโลดสนอกสูดไปน้ำอีได้จมลงคือเก่าเหมืนหเห็ดเทียงครับเมนหวานสองคนแล้วมันเน้กะสวัสดีหวานเราไปเวียกนั้คะเวียกไปเบิงคนโซโคนก็สบายเลยคนไปเย็่ยมยามเพื่อนนักสองคนมัน,นี คนขุมคนขุมเกี่ยมเบาเสาลงแล้วบาทนี่สองคนเท่าที่ปั้มขึ้นเบย <c oughs> <c oughs> กันแล้รอดนี่นว่ทับคอบันนี้เสาไม่แดงสัมหนักปานังยู่มหามมากกันยังได้ปั้มไม่ได้มาซะยู่มหามใครได้ปั้มผดันขึ้นบาทนี่ดันเท่าก,ก,กับเอาห่มลงเอาน้ำลงก็แล้วก็ซุกขึ้นมา กว้างค่อยปอดลงสบายนีไงลาจิตี้เข็นี้งงเนาะอืมกดลึกๆมันจะโมงอยู่ไม่ใช่แต่ดินมันท่านได้แข็งเขา,ลขาเลยขนาดที่เดินห้างคุดนไม่ได้ได้วยมั้ยายามนี้มันดินอ่อนน,นี่เนาะมันดินบริได้แข็งปัญญามนีลนะใครแน่เหนห้าเห็นยอด ไม่ตัดไม่สังไวยมาขังยาเนี่ยสีลำยงาขนาดวหยคิดฝาแอมมันมุ่ยเฟืองมันไหลออกเมนหวานกลมุมเล้วพอดีสีขุมขุมพึ่งกลางนี่แน่กันกันมันหมันแข็งแรงกเก่าจังหน่อย ตอนตกลูกเดอมากนหลักในเติมตันด้่เนี่น่อเขาว่ามีนยางพลาได้เห็นไหมเจ้ามีนปรตมียาพลาอย่างนี้นะยางพลาปีเลย่าด้คนมนงักพีละอืมมนหน้าเด่นนั่นไหนตตีเอเ ลิ h, ọ, okay ้อหมูเนาะหมูมาเลยเท่าเส่อนเขาตีนะเฮ้ยเสาแข่งบ่เดีลยวลูกมันติโตซีโตไปเต้เสาหาก็มาหมูเนี่ยทานะไปกินตัวไอ้ก้อนันนี้นะตันนี้ก็ชีวิตม้งป่ายเลย ก็าชีนไปหาปลามากันจังว่าปลายมงกุลแต่เขาได้กินเข่ามาอยู่ตรงนี้ไปหาปลาก็รับแม่น้ำหวานต่าไฟถ่าไม่าาดไดกินทั้งีดดมดน,น,นะอยุดทุงนาลมแห้งขนาดทุงนานะ มันนองกัดน้ำแห่งไวขนาดทรงนี่มันลมแล้วก็แดดลมแล้วกนะ็แดดบกไวขนาดคาดหมายประมาณมุมเดือนสามเดือนสี่จว่าแห่งบางทรงนี่ขันละหอดได้เามองไปกลางคนมันนี่กลางมองแล้วทิพย์ลอยคนนี้ลองไหลบางก่อนมีป่าบ่ ปิดปาะนะคำตึงดองป้นไปเฮ้ปป อืมอืมอืมอู้อืมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วปากตนนี้ไงผูกถแล้วผูก โอ้นียเอาแล้วเอาแล้วน,นี่ปลาปากอี่นะพุดก็มีพวกโอ้อยู่ในป้านะอะจับออกได้ทุกคนนี่เห็นม่้นี่ ทจับออกได้นี่ทุกคนนี่ <c oughs> จับเอาเลย <c oughs> พอแล้วทุกคนเลยเอาประมาณซี่โต้มาเราไลยไปไดยกว่าสองสามคนกินนึงกับมนันเลนี่ก็ยังเหเรืออีกนี่ก็เมื่อกินกีนิ่นจุบนสู่ของนฝนน้ำหวานของเฮียนผลฝนหวานนะปะา่าเราได้ซี่โตนี่ง่วงวันนี้ป่าในคำ ปัญนาคำเบิด3สามหนึ่งสองสามอันนี้ปัาในคำเบิดอันนี้ปลาขมันนี่ยังน้อยอยู่ปลาขมันไปเดินทางกันเลยไปต้งใส่แมนหวานอยาเข่าแล้วปั่นนี่นะมาเีกโดดเติบเลยววราะเดนี้เหมือนใบใบมวงปลายแล้วส่วนที่ตอนสองตอนมาสิเบดประมาณนี้แหละประมาณสิบสองมงป่ายอะเดี๋นี้ว่าเอาไว้โดดไปไหนก็มาเลยไปกลับละนาพื่บ้านี้นะ มาหอดพอดีทนทำไมนาบางเราส่องมันปิ่งอยู่พรไปจะดนดเนี่ยาหายปิ่งไปอยู่โอ้ยเป็นชฟโได้รับนี่ไปมันได้แล้วหาบเลย้สห่ไม่ปิ้งแคเหรอเห็นมไปหาปิ่งดือนน้ำ

ให้แม่น่าหวานเห็ดปิ้งเม่น่าปิ้งกับสมผัก,ก,ผกเหลือเมื่อกินแรงพร้อมเลยเหลือกะ็มืมดกินตัวหนึ่งก็พอหนะ,นนอ,ะอืกินตัวใหญ่ตัวหนึ่งพอที่เหลือละเมือม่อกินแรงแปลาแดงข้างมดปลาในคำไหม,ม,ไมปิ้งไงถึงไม่ได้เรื่อง À, tôi tụi nít tôi nắng tôi tụi nít tụi nắng nát nữa. Anh vang ra một cái bụi nắng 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 โรยเกลือทูทูซะนะหมักเกลือลายๆนัแซ่บเนาะปิง้งช่างมาเม เป็นผงลงของกายปิ้งสบายเลยเดี๋ยวกินมาดักไฟเลยเอามู้นี่แล้วว่ามันจะคลางปิ้งสบาย,เ,ยาเออเออเก็บเอาลูกมามดูชมเลก็บเอาไรเก็บเอาอะไรดูชมน่าจะอิม่มตัวเดียวตัวเดียวนี่ก็ตัวใหญ่ตัวเดียวนี่ก็กอิ่มนะสองคนมีเหนยังสมผักน้ำบ,กบ่กับสมผักอืมคับสมผัก สมพังยังก็ผักบตลาดเสาเออสมพกบัวทำให้แ่าไปตาลาดนัดมาเ้านี่ซื้อสมพกบัวมาไข่รครเป็นไข่เป็นว่าในลูกไข่น,นั่น ไว้เหลือคนปีงวดตอ้อนท่านทุกคนหวานมาแมลงแมลงวิธีกินกินในนี่แหละมแมลงตายป่า,าตัวนี้นี่ปีงไว้ตัวนี้นะพอได้กินเล้งพอได้กินเลงพอได้เมื่อกินอย่างเขาพ่อแม่พอได้ป่านี่เมือเมอเม่อตอน ตกแล้วเขาว่าไปปีงหน่อยมันผลเสียมันนั่นนี่เลยหนีบยากมันอยากตกถ้าตุยใหญ่หนีบพอแล้วเน้นติ๊กโลดมันมีโต,ต่ะตุยใหญ่ป่าตันนี้มันใหญ่ที่สอืออือโอเคบัน,นทาเกลือสกอักก่อนอันนั้นหัวก็วได้ lùm hèn thế nào bosong nga hòi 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 à hòi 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 ซ้ำมันอะแดงเอออาย้อนหูลุงไม่เคยนำมันยาดลงอ๋อตรงทุกนแต่แสีบขนาดกระสีเนาะตัวนี้ก็สิหลุดเพรตัวนี้ป่านวันนี้ก็ได้กินสุกเลยทุกคนเลยประมาณนี้แหละนี่ยไปหากินเข่าก่อนมาเนี่ยอยากเข่าแล้วบ่ายโมงปลายแล้ว มาวะกินง่ายน้ำกันวะกินแล้วบอกินข้าวสวยแล้วบอบนี้นะเอเอพยังมากินกน,น้ำกันนั่นยนะปลากันบ่อ้าวข้าวปลาข้าวมันนี่กะ <c oughs> อิ่มขักแล้วบ่เ <c oughs> ข้าวบออิ่ม <c oughs> ขัขกแล้วมาได้ทำน้ำกันรู้ได้ ปลากับ<น>ส้มพักปีงปลาแน่อันนี้สม้สมส้มพักตลาดมันเสิร์ฟเนี่ยเก็บเก็บเพื่อนะอาจจะจะมีนี่โอเคบม่ย่านบม่ย่านเห็ดยันงูเอามาไม่เชื่อคาดเลยอ้าเฮ้ยเราจับมันได้ซะจับไม่ได้แล้วถึงมาเนี่กินเขาประมาณนี้ทุกคนในมเอนีนะมาไหมาขเขาง่ายเหมือนกันทุกคนง่ายด่วนง่ายด่วนบ่ายโมงวันนี้นะนะเสร็จเสร็มกัน เสียบละเ้ปเรื่องอยู่ห้างข้างเต็มเยไ้างเฟ้นีป้อนไข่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 ไ่ไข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 ่ไ มันไม่แก้วผมจะดี่มไม่ถูกไม่ถูกมะนำ้ำมันมีหนาวมันมีเย็นนี่สมพัสโคนมันโซนนีแล้วคือมันหอนจะขอโซนต่ไปอ่ะ๋อาใยเนาะบัวรับผลป่าหลายพุ่นเนาะหอยเพิ่มลายถ้าเบสไม<ด>่มองก็ได้โอ้ยปอ,อ,อนี่เหมาไข่แท้ อุนะ่นห่ะหอนเลยเป็นไข่เลยคนไข่ไอ้่มนนมีลูกเลยไปนะไข่ซื้อไข่ผ่มีลูกไข่เ,อม,มเมอมันนี้มีอันรชมพัดมาดอืมแม่เลยนั้นโดปชมพัดมาขบมับประชมพัดจังฮะสบเอะจ้ขอชีหาซื้อเลยนะอนอนานี่นะ ไอ้น่งกับกงูนี่นะชมน้วง่ากินเขาอิ่มเลยแห้งหนาวทนเลยมันลมโพดกัละมาตั้งเสาก่อนมาเลยตังเสาขนเมียนเห็ดแอมปนรอยเบิร์ดขออื่นเพื่อจะได้ขนเขามันไ่นมที่ำก่อนเลย แล้วลวันนี้ก็ได้ตั้งเสาเอยียงขึ้นมีที่บ้อยทุนไล้ลืมไายทุนได้เบ,บิ่งซะและ้วเสาหางเฟืองสลดลืม <c oughs> ตั้งแล้วยังคอยคิดสวด oh. อ้าแมตสสำหรับคลิปนี้กัจบไปตันนี้ก่อนอนนะขบใจบแต่เมุอทุกคนอับรงคลิปเด,ดี๋ยวจะเจอกันใคลิปหน้าเจอกันไหม่ในวดีต่อไป,ไปสวัสดี